สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะจะมาชวนคุณผู้ชมตัดต่อคลิปวิดีโอแบบโอ้ยสวยงามและง่ายที่สุดเลยครับผมโดยการเปลี่ยนจากรูปภาพและวิดีโอให้กลายเป็นการ์ตูนแบบ สอง ดี แบบภาพหมึกเขียนในยุคที่เราอ่านการ์ตูนกันครับโดยการใช้ฟรีแอปพลิเคชันอย่าง iMovie ครับที่สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์มือถือ iPhone iPad แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตระกูล Mac ต่างๆครับผมดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย จากนั้นเราแตะเข้าไปที่ iMovie เลยครับผมวันนี้เท็ดดี้จะมาแนะนำวิธีการที่ง่ายที่สุด เช่น เราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆมาครับผมมีทั้งรูปถ่ายและวิดีโออยากเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอสวยๆแปลกๆให้เพื่อนเราดู มาแตะที่ภาพยนตร์อัตโนมัติเลยครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นมาเลือกรูปภาพและวิดีโอครับ ซึ่งคลิปวิดีโอ ซึ่งการทำแบบนี้ครับ สามารถจะสอดแทรกได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอต่างๆครับผม จะใส่สลับกันก็ได้ จะใส่เรียงกันไปก็ได้ครับ จะใส่เรื่องราวต่างๆ แบบไหนก็ได้ครับ ผมใส่สลับไปเลย จากนั้นมาแตะที่คำว่าสร้างภาพยนตร์อัตโนมัติครับ เราเลือกไปทั้งหมดอยู่ สิบ รายการครับ ผมระบบจะทำการประมวลผลครับ โดยการจะใช้เวลามากหรือน้อยเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์คลิปวิดีโอของเรารูปภาพต่างๆ มีขนาดเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่ครับ เมื่อสร้างมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับผม จากนั้นฮะเรามาแตะที่ตรงนี้ครับ มาแตะที่เจ้ารูปฟิล์มภาพยนตร์ที่มีเครื่องหมายดาวด้านบนตรงนี้ครับ แตะเข้าไปเลยครับจากนั้นฮะเรามาเลือกฟิลเตอร์ครับผมฟิลเตอร์ปั๊บนะฮะเราจะเปลี่ยนขึ้นมาเลือกคำว่าหมึกเขียนตรงนี้ครับผมนี่ฮะจากนั้นแตะเสร็จสิ้นครับผมการเลือกฟิลเตอร์ต่างๆ เหล่านี้มันมีผลนะครับผมคุณผู้ชมฮะมันมีผลต่อเสียงเพลงต่างๆ ที่เราเลือกได้ครับผมจากนั้นฮะเราสังเกตว่ามันมีข้อความใช่ไหมมีคำว่ามินิมอลอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมยังไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวเราไปแก้กันตรงนี้เรามาแตะที่เสร็จสิ้นก่อนครับผมเราจะพบว่าคลิปวิดีโอและรูปภาพของเราทั้งหมดเป็นแบบนี้ครับกลายเป็นการ์ตูนหมึกเขียนขาวดำแบบการ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับพอลองเล่นดูฮะกด play ดูครับผมเราก็จะพบว่าภาพนั้นครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจพร้อมมีเสียงให้เรียบร้อยด้วยครับเสียงเนี่ยเราจะมาแก้จะมาเปลี่ยนที่หลังก็ได้ครับในส่วนของข้อความก็มาเปลี่ยนได้เนี่ยสังเกตไหมว่าคลิปวิดีโอก็จะกลายเป็นภาพหมึกเขียนแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจไหมล่ะแบบนี้เนี่ยภาพนิ่งก็สามารถที่จะเล่าเรื่องต่างๆได้ครับเราสามารถที่จะพากย์เสียงสอดแทรกทับเข้าไปหรือจะเล่าเรื่องโดยการใช้เรื่องราวของภาพอย่างเดียวก็ได้ครับอ่ะทีนี้เรามาทำการแก้ไขนิดนึงนะในส่วนของข้อความครับขึ้นขึ้นมาเมื่อกี้ฮะขึ้นมาที่คลิปวิดีโอแรกครับแตะเข้าไปที่คลิปวิดีโอแรกนะเราจะพบว่ามันมีเครื่องหมายดินสอเกิดขึ้นตรงนี้ครับแตะเข้าไปเลยครับจากนั้นครับแตะที่คำว่าแก้ไขคลิปครับผมนี่ฮะป๊าบเข้ามา เราจะเห็นข้อความตรงนี้ใช่ไหมภาพยนตร์อัตโนมัติเนี่ยเราจะลบออกหรือแก้ไขก็ได้นะครับผมแตะเข้าไปที่ข้อความนั้นครับผมเข้าไปปุ๊บอ่าอาจจะใส่เป็นข้อความก็ได้เที่ยวคนเดียวเที่ยวคนเดียวฮะเที่ยวคนเดียวปุ๊บใส่วันที่ไปนิดนึงก็ได้ครับผมวันที่สิบห้าเดือนอ่าเดือนห้านะครับผมสองศูนย์สองสองนี่นะฮะเสร็จสิ้นครับผมจากนั้นเราก็ย้ายนะฮะย้ายไอ้เจ้าตัวนี้ฮะผมย้ายครับผมย้ายเข้าไว้เข้าไปนะเอาย้ายไม่ได้ตรงนี้ย้ายไม่ได้นะฮะครับปั๊บเข้าไปปกติมันจะย้ายได้เนาะอันนี้เป็นอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะข้อความตรงนี้อาใส่ไปเรียบร้อยจากนั้นครับผมมาแตะที่กลับฮะกลับปั๊บเข้าไปครับผมแค่นี้ฮะวิดีโอของเราครับผมนี่ปั๊บเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ทำภาพยนตร์ของเราเรียบร้อยให้เสร็จให้เสร็จเรียบร้อยโดยการแตะเครื่องหมายที่อยู่มุมขวาด้านบนตรงนี้ครับแตะปั๊บเข้าไปครับผมเราจะเลือกแชร์ไปยังไฟล์ในยังแอปต่างๆก็ได้ฮะจะ ไลน์ จะ Facebook TikTok ก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยครับแต่ในที่นี้เราเลือกบันทึกวิดีโอไว้ก่อนครับผมบันทึกวิดีโอถ้าทำเสร็จแล้วก็จะส่งไปยังคลังรูปภาพครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้ครับในส่วนของรูปภาพว่าเนี่ยคลิปวิดีโอที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเหตุผลที่มันแก้ข้อความตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นฟิลเตอร์อัตโนมัติธีมอัตโนมัติต่างๆนั่นแหละครับคุณผู้ชมลองไปทำดูครับรับรองคลิปวิดีโอของคุณผู้ชมจะน่าสนใจขึ้นอีกไม่น้อยเลยครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ